Botox มีของประเทศอะไรบ้าง แล้วประเทศไหนดีที่สุด จริงๆ Botox มีหลายประเทศเลยนะครับ มีมาจากจีน เกาหลี อเมริกา อังกฤษ แล้วก็เยอรมนี เดี๋ยวนี้เอาฝั่งเอเชียก่อนนะครับ ก็คือเป็นจีนกับเกาหลี Botox จีนนี่ขอตัดทิ้งไปเลยดีกว่า เอาเป็นว่าเป็นของไม่ดีนะครับ อยู่ได้ไม่ทน แข็งตึงเกินไป แล้วก็มักจะทำให้เราดื้อ Botox ได้ง่าย เพราะว่ามีโปรตีนปนเปื้อนเยอะ Botox เกาหลีเนี่ยมีหลายยี่ห้อมากนะครับ ยี่ห้อที่เรามักจะได้ยินกันก็คือนิวโรนอก นาโบตา จริงๆพวกนี้เขามีข้อดีข้อเสียต่างกันนิวโรนอกเนี่ยเป็นยี่ห้อที่มีฤทธิ์กลางๆนะครับ ฉีดตรงนี้ได้ก็แข็งๆนิดนึง ฉีดลดขนาดกรามก็ดี แต่ประเด็นคือตอนนี้มันไม่ถูกอย.ไปแล้วก็ไม่ได้ใช้ นาโบตะครับจะเป็นตัวที่ถูกอย.ในตอนนี้ แล้วก็มีใช้กันกว้างขวางเลยนะครับ ฤทธิ์ของนาโบตะเนี่ยก็คือออกนุ่มๆหน่อย ตรงนี้ฉีดแล้วไม่แข็งตึงจนเกินไปนะครับ แต่เวลาฉีดลดกราม ลดกล้ามเนื้อใหญ่ๆเนี่ยต้องใช้โดสเยอะนิดนึง ตระกูลเกาหลีอยู่ได้ สี่ถึงหก เดือน โปรตีนปนเปื้อนเนี่ยไม่ได้เยอะมากนะครับ ถ้าเราไม่ฉีดบ่อยเกินไป ไม่กระตุ้นภูมิคุ้มกันไม่ดื้อ สามสี่ เดือนฉีดทีไม่บ่อยนะครับ ฉีดได้ แต่ถ้าฉีดทุกเดือนไม่ได้ดื้อแน่ๆ